ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสีเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันนะครับผมครับเป็นวันหยุดนะครับผมครับ เริ่มต้นจากการ แบ่ง ค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งอยู่ที่30 บาทนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่โอนนะครับคุณลูกค้าที่ปลายทางก็50 บาทนะครับ ครับก็คือเหมาๆนะครับผมครับ สองกระถางนี้คือเป็น อุทยานหลวงนะครับเป็นตัวแผงๆนะครับแผงนะฮะ ก็แบ่งอยู่ที่ กระถางละ120 บาทนะครับผม120 บาทนะครับผมนะฮะ ครับแบ่ง120 บาทน้องอยู่ในกระถาง5 ครึ่งนะครับผม ต่อมาก็เป็น วันพฤหัสนะครับผมวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสใบกลมนะครับ เป็นตัวป้ายนะครับผมนะครับตัวด่างตัวป้ายนะครับผมนะครับวันพฤหัส ครับแบ่งอยู่ที่120 บาทนะครับผม120 บาทนะครับ เพชรมาลินนะครับผมเพชรมาลินนะครับเพชรมาลินแบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับผม70 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็นชมพูทวีปนะครับผมอันนี้เป็นงานหัวนะครับที่ผมเอามาปลูกกระถางหมดนะครับ ครับเลย ทำเป็นสองต้น2,000สายพันธุ์นะครับผม มีอสงไขยกับ ชมพูทวีปนะครับผมนะครับ งานหัวนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับผม70 บาทนะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับผมศิลาหุ้มทองกระถาง ถัง4นะครับศิลาหุ้มทองแผงนะครับแผงด่างนะครับผมนะครับหลอดใหม่ก็ด่างนะครับผมนะครับแต่ก็ยังม้วนอยู่นะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับผม50 บาทนะครับ ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดด่างนะฮะด่างกัดสีนะครับนะเป็นลูกของอสงไขยนะครับผมกระถาง4นะครับ แบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผม40 บาทนะครับ ครับเป็นโชค ไม่แน่ใจนะ สองกระถางอันนี้เป็น โชคล่ำซำแล้วครับผมนะครับแบ่ง30 บาทนะครับผมนะฮะเป็นตัวพาสเทลนะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นโชคล่ำซำเหมือนกันนะครับผมนะครับ นะฮะแบ่ง30 บาทนะครับผม ไม้ด่างกระถางนี้นะครับไม้ด่างกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดด่างนะครับผมของอาจารย์ปอนะครับนะฮะ30 บาทนะครับผมนะครับโตขึ้นอย่างสวยเลยครับ ต่อมาเป็นไก่นะครับผมนะฮะไก่ศิลานะครับ ไก่ศิลานะฮะ ไก่ศิลาด่างไม่ใช่มณีจันทร์นะครับลูกค้าแบ่ง40 บาทนะครับผม40 บาทนะครับ กาค่าพริกนะครับผมกาค่าพริกนะฮะ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผม40 บาทกาค่าพริกนะครับ วังสำราญนะครับผม1ใบ1หลอดนะครับผมนะฮะน้องอยู่ในกระถาง4นะครับวังสำราญนะครับแบ่งอยู่ที่30บาทนะครับผม ปีศาจแดงนะครับปีศาจแดงนะครับปีศาจแดงนะฮะ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่90บาทนะครับผม90บาทกระถาง5ครึ่งนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้ <coughs> เมล็ด นะฮะไม้เมล็ดนะครับผมผ่านะครับผมนะฮะ ได้แค่3ต้นนะครับผม3ต้นนะครับ ครับลองเลือกดูเอานะครับผมนะครับกระถางนี้อาจจะด่างดีสักหน่อยนะครับผมนะครับแบ่งอยู่50บาทนะครับผมนะครับมีดเดียวกันหมดนะครับนะฮะกระถางนี้ก็แบ่งอยู่ที่90บาทนะครับนะฮะ2กระถางนะครับ ตัวนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับนะฮะคือ3ต้นเนี่ยอยู่ในกระปุกเดียวกันนะครับนะฮะแล้วก็ขึ้นแค่3ต้นนะครับ นะครับ น่าคุณพระเลยนะครับผมแต่อันนี้กลับ กลายเป็นแบบนะเหมือนกับหงแดงนะครับผม สองกระถางนี้ผมเอากระถางละ90บาทนะครับ90บาทนะเอาไปลุ้นดูนะครับผมนะครับเอาไปลุ้นดูตัวนี้อาจจะด่างดีเกินไปแต่ผมขอ50บาทนะครับเอาที่รับได้นะครับลูกค้าครับนะครับมีดเดียวกันนะครับขึ้นแค่ ปลูก ขึ้นแค่3ต้นเองนะครับผม เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับต่อมาก็เป็น กระถางนี้เป็น มนมายานะครับผมมนมายานะครับแบ่งอยู่ที่50บาทนะครับผม50บาทมนมายาปีศาจแดง มีดนี้สวยจริงๆครับ90บาทเองนะครับกาคาพริกก็40บาท <laughs> มณีล้อมเพชรนะครับเป็นไม้ ตัวเก่าเราเนาะไม้แรตัวเก่าแล้วนะครับผมแบ่งอยู่ที่40บาทนะครับผมมณีล้อมเพชร40บาทนะครับเป็นตัวหน้าเดิมนะครับผม <coughs> ต่อมาก็เป็น กระถางนี้นะครับกระถางนี้เป็น โอ้เป็นเล็บมังกรนะครับผมเล็บมังกรนะครับเล็บมังกรแบ่งอยู่ที่40บาทนะครับผม40บาทนะครับเล็บมังกรนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้ขายสิทธิ์นะครับผมนะไม้ขายสิทธิ์นะครับ โอ้เห็นไหมเนาะ ครับเป็นลูกของเกาะเกร็ดนะครับผมกับลูกของปีศาจแดงนะครับผมนะครับ ผสมกันนะฮะแล้วก็อันนี้เป็น มีดแรกของผมนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับนะฮะ แบ่งอยู่ที่350บาทนะครับผม350บาทนะครับผมนะครับไม้ไซส์ใหญ่แล้วด้วยนะครับผมนะฮะนิ่งเลยนะครับผมนะฮะ ครับเป็นไม้ที่มีเม็ดสีนะครับผมนะฮะ350บาทนะครับ ลูกของลูกปีศาจแดงนะครับผมนะครับกับเกาะเกร็ดนะครับที่ผสมกันนะครับผมนะฮะ <coughs> ต่อมาก็เป็น อุทยานหลวงนะครับผมอุทยานหลวงนะครับผมหนีแดดนะครับมาเข้าร่มหน่อยนะฮะ ก็ อุทยานหลวงนะครับผมนะครับอุทยานหลวงกระถางนี้นะครับผมแบ่งอยู่ที่100บาทนะครับผม100บาทนะครับ นะ100บาทนะครับผม100บาทนะครับกระถาง5ครึ่งนะครับผมนะครับ เนี่ย ครับเป็นตัวแผงนะลูกค้าดูนะครับปกติแล้วจะเขียวใช่ไหมอันนี้ของผมออกจะ ดำๆนะครับผมนะครับนะแล้วก็จะมีแบบ แดงๆเข้านะฮะเนี่ยกระถางละ100 บาทนะครับผม ส่วน2กระถางเนี่ยนะครับผม2กระถางนี้คือเธอเปิดนะฮะเธอเปิดก็ต้องให้เธอหน่อยนะครับ120 บาทนะครับผมกระถางละ120 บาทนะครับผมเปิดแผงแต่เขาเล่นกันแพงนะฮะ แต่เบิร์นว่าจำนวนของผมออกผมก็แบ่งให้นะครับ กาค่าพริกนะครับผมกาค่าพริกนะฮะกาค่าพริก กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ เอาไป60 บาทนะครับผม60 บาทนะฮะกาค่าพริกนะครับผมกระถาง4เนาะครับผม รักเอย รักเอยรักเอยไซส์ใหญ่ๆโตๆนะครับผมนะครับแบ่ง50 บาทนะครับผมรักเอยแบ่ง50 บาทนะครับผมนะอันนี้เป็นหน่อนะครับ นะอสงไขยนะฮะอสงไขย เห็นอย่างนี้นะครับผมนะครับ2ต้นนั้นเนี่ยลูกค้าอันนี้เป็นต้นหน่อนะครับแต่ต้นแม่ยังเป็นหลอดอยู่เลยนะครับ ครับหัวใหญ่ครับงานหัวนะครับแบ่งอยู่ที่60 บาทนะครับอสงไขย คุณลูกค้าผ่าได้เลยนะครับนี่ก็เหมือนกันนี่ก็ผ่าได้เลยนะครับ นะอันนี้2ต้นคู่นะครับผม2ต้นคู่อสงไขยนะครับผมนะครับกระถางนี้ขออยู่ที่70 บาทนะครับผม70 บาทนะครับงานหัวนะครับผมนะครับ รับประกันความแข็งแรงนะครับเพราะว่าไม้ปลูกหัวว่างั้นเถอะนะครับผม ต่อมาก็เป็นไผ่นะ ฮะมานิน มานีนินโอน นะฮะเป็นบอนใบไผ่นะแล้วบางใบก็เวลาอายุได้ก็จะแฉกนะครับผมแฉกแบบเหมือนลิ้นงูจะมีเสน่ห์ตรงนี้นะครับผมนะมณีนินนะครับผม50 บาทนะครับผมนี่ก็งานหัวนะครับผมคือผมปลูกหัวนะ ลูกของชินบัญชรนะครับผมลูกของชินบัญชรนะครับผม นะฮะเป็นไม้เมล็ดนะครับ ผสมจากแม่อุ้มฝักคือชินบัญชรนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับผม90 บาทนะครับผม ต่อมาก็ไม้กัดสีนะครับผมนะฮะทรงใบไทยนะครับกัดสีแบบนี้นะครับแบ่งอยู่ที่60 บาทนะครับผม60 บาทนะฮะ ต่อมาก็เป็นไม้ เมล็ดนะครับผมนะฮะด่างม่วงๆนะครับลายขนนกนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผม40 บาทนะครับผมนะฮะ โอ้ my เกาะเกล็ดแผงคุณลูกค้าเกาะเกล็ดแผงนะครับผมนะครับ หลอดใหม่เดี๋ยวดูนะครับนะฮะไม้กระถาง6นะครับผมเกาะเกล็ดแผง นะครับเกาะเกล็ดแผงกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่120 บาทกระถาง6นะครับผมเกาะเกล็ดแผงนะครับผมนะฮะต่อมาก็เป็นไก่นะครับไก่ศิลา40 บาทนะครับผม ต่อมาก็กระถางนี้นะครับกระถางนี้นะครับ กระถางนี้เป็นละมิดานะครับผมนะฮะละมิดานะครับ ละมิดาด่างสวยมากเลยนะครับผมนะครับหลอดใหม่อยู่ข้างล่างนะครับ4 ใบ 1 หลอดนะครับผมละมิดานะครับผม ครับผมแบ่ง90 บาทนะครับผม90 บาทนะครับผม90 บาทลามิดานะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น จะบอกว่าธาตุบางแก้วด่างก็กระไรอยู่นะครับแต่ครั้นี้ก็คือไม้เมล็ดนะครับผม ไม้เมล็ดนะครับผม <coughs> ไม้เมล็ดใบกลมนะครับผม กลมบ้างไม่กลมบ้างแต่ก็นะ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับผม70 บาทนะครับผมนะฮะ เทพสายลุงแผงนะครับเป็นตัวช็อกโกแลตนะครับผมนะครับเป็นตัวช็อกโกแลตนะครับ ใครที่ชื่นชอบ แบบนี้นะครับ เทพสายลุงแผงนะครับแบ่งอยู่ที่ นี่ก็งานหัวนะ ฮะงานหัวนะครับผมนะฮะเอาหัวฝังแล้วก็ขึ้นมานะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่60 บาทนะครับผมเทพสายลุงนะฮะ เท้าทองอินนะครับผมนะครับคดซ้ายนะครับผมหลอดใหม่คดซ้ายนะครับผมเท้าทองอินนะครับนี่ก็งานหัวนะลูกค้างานหัวนะครับผมเท้าทองอินนะครับแบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับผม กระถางนี้นะครับเป็นบอนใบหอกนะครับหอกด่างนะครับผมนะครับ หอกด่างนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับนี่ก็งานหัวนะผมปลูกหัว นะฮะปลูกหัวขึ้นมาใส่กระถางให้นะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่60 บาทนะครับผม60 บาทนะครับผมนะฮะ กระถางนี้เป็นไม้ ไม่ใช่เทพสายลุงครับผมเป็นเพชรวรากรนะครับผมเพชรวรากรครับผมนะครับจะเป็นเหมือนกับคู่ฝักของเทพสายลุงนะครับผมนะครับจะด่างเหลืองอย่างเดียวนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับ เพชรวรากรนะครับผมนะฮะเป็นไม้ที่มีหน้าแข้งนะครับแบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผมนะครับมีให้2ต้นนะครับเพชรวรากรนะครับ40 บาทนะกระถางละ40 บาทนะฮะ ต่อมาก็เป็น ไม้ฝังหัวเหมือนกันนะครับผมกระถางนี้มีหูนะลูกค้ามีหูนะใครที่ชื่นชอบบอนใบหอกที่มีหูและเป็นไม้กัดสีนะครับผมไม้กัดสีนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่60 บาทนะงานหัวนะครับผมนะบอนใบหอกงานหัวนะครับ เอาไป ผ่าได้เลยลูกค้านะครับผมนะฮะ งานหัวนะครับผมมีหูนะฮะลวดลายอย่างเงี้ยอย่างก็หงเลย นะครับกระถางนี้นะครับ60 บาทโอ้โหลืมกระถางนี้ กระถางนี้นะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ดนะครับไม่ใช่ บอนสีเนรมิตนะครับผมนะฮะแต่ ไม่ใช่เกาะเกร็ดนะลูกค้านะครับผมนะฮะอะไรนี่เป็นหน่อด้วยครับผมปลูกตั้งแต่ใบนี้ใบเดียวนะครับนี่ก็ขึ้นมาฟอร์มดีๆเลยนะครับผมนะฮะและ เหลืองทองส้มๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ครีม นะครับ พาสเทลเลยนะกระถางนี้นะครับผมนะครับกระถางนี้ขออยู่ที่180ไม้หัวใหญ่แล้วนะครับผมนะครับ180 บาทนะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมเอาไปเข้าสวนนะครับนี่ยังกลางไม่ค่อยสุดนะครับถ้ากลางสุดแล้วก็ สวยมากเลยนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น <laughs> ผมหลบแดดผมกลัวคุณลูกค้าจะ ไม่ค่อยเห็นอันนี้มานะ ไม้นอกตู้เนาะ อันนี้เป็นไม้เก่านะครับผมนะครับ มี 2-3 ต้นเนาะพร้อมหัวนะครับพร้อมทำจำนวนเลยลูกค้านะครับผมตระแม่นะครับผมตระแม่นะครับตระแม่กุศมานะครับผมใช่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ขายเขานานนะแต่เขาเราก็เอาหัว มาฝังแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ปลูกใส่ถาดนะโอ้ผมไม่ขายห่อตุ้มนะครับผมนะฮะผมอยาก ให้คุณลูกค้าได้ไม้ที่แบบ สวยๆแล้วก็แข็งแรงไปนะครับไม้ปลูกใหม่อ่ะ โคตรแข็งแรงอะรากเลิกเคี้ยวเคิลนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่60 บาทนะครับผมนะครับ 3-4 ต้นนะครับผมไม่รวมหัวนะครับนะตะละแม่นะครับ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดแล้วกันนะครับผมมีจำนวนอยู่บ้างนะครับผมนะครับอันนี้ก็ ดูดิฮะ หน่อห่างอะลูกค้าหน่อห่างนะครับจริงๆผมได้มาในนามเพชรพันล้านนะครับผม เขาบอกเพชรพันล้านแผงอะคราวนี้กลายมันลักษณะมันเป็นใบหอกนะครับผมนะครับลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับนะฮะกระถางนี้นะครับขออยู่ที่นะครับหัวใหญ่มากนะครับดูนะครับ คือหน่อห่างอะลูกค้านะครับผมนะครับ ไปไล่ฟอร์มเอานะครับผมนะครับเลี้ยงอีกสักเดือนแล้วก็คงจะเต็มกระถางนะครับผมนะครับแล้วฝนกำลังมานะครับผมนะครับ นะไม้ทรงนี้น่าเลี้ยงนะครับ70 บาทนะครับผม70 บาทนะครับผมนะฮะไม้ตัวนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นหน่อของต้นนี้นะครับผมนะครับนะ หน่อของต้นนี้นะครับผมนะครับผมก็ ใหญ่โตนะครับผมนะกระถางนี้นะครับกระถางนี้นะฮะ กระถางนี้ก็แบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับผม90 บาทนะ อันนี้มันมี2ต้นนะหัวเบ้อเร่อเลยนะครับผมนะครับแล้วคราวนี้ผมลองเอามาใส่กระถาง8นะครับผมนะแต่น้องก็ ปลูกอยู่ใน <laughs> กระถาง5 2ต้นคู่เลยนะครับผมกระถาง5 2ต้นคู่เลยนะผมแบ่งให้นะครับผมนะครับแบ่งให้นะครับฟอร์มนี้นะครับแบ่งให้250 บาทนะครับผม250 บาทอันนี้หัวเบ้อเร่อเลยนะครับมีอยู่2ต้นคู่นะครับผมนะครับ2ต้นคู่นะครับ250 บาทน้องยังไม่มีชื่อนะครับผมก็ถือว่าไม้ขายสิทธิ์ให้นะครับผมนะครับ ก็เอาไปนะครับผมนะอันนี้ให้90 บาทนะครับผมนะครับอันนี้ให้250นะครับ2ต้นคู่อันนี้หัวใหญ่ลูกค้านะ14 นาทีแล้วเหรอคะ แต่แล้ว เอาจะได้ดี อ๋อมาตู้นี้หน่อย เอาพอได้ค่ากับข้าวอะ ครับ เอา ทศกัณฐ์นะครับ ทศกัณฐ์เป็นพันใบหอกนะลูกค้า ของผมเป็นพันใบหอกนะครับใบยาวๆลูกค้านะครับ ทศกัณฐ์นะครับแล้วก็มีทศกัณฐ์อีก1,000นะครับผมนะครับ นี่ก็คือทศกัณฐ์ 2,000 รวมกันนะครับผมนะครับ 2,000 รวมกันก็ หลายตังค์อยู่ ครับงานหัวลูกค้านะครับผมทศกัณฐ์นะครับผม คือทศกัณฐ์อ่ะ เราก็เคยเลี้ยงไม้เก่ามานะครับผมทศกัณฐ์นะอันนี้เป็นตัวแบบ ใบ ยาวๆอันนี้ยาวได้มากกว่านี้นะครับอันนี้เขาฝังหัวแล้วเขาเพิ่งขึ้นมาผมก็ จะว่ากระถางหมดหรือ ก็หมดจริงๆฮะเพราะว่าปลูกงานหัวนะครับผมขึ้นมาใหม่นะอันนี้ก็เป็น อันนี้อีกพันนึงนะเป็นพันตัวใหม่เลยเป็นไม้แลตัวใหม่ที่ขายดีมากเลยเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับผม นี่คือทศกัณฐ์ ลงสวนนะครับผม ผสมกับทศกัณฐ์ใบหอกนะครับผมนะครับ นะถ้าเมตตาน้องนะครับผม2หัวนะครับผมเอ้ยใช่2หัวแหละลูกค้าแบ่งให้อยู่ที่160 บาทนะครับ 2,000 นี้นะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ค้ำไม้นะลูกค้าไม่ได้ค้ำไม้อาจจะมีคดซ้ายคดขวาบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวผมค้ำให้นะ อันนี้ลงสวน ดูหลอดใหม่ลูกค้าลงสวนนะครับผม นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ลงสวนนะน่าจะลงทุ่งเนาะนะ2สายพันธุ์นะครับผมนะครับ2สายพันธุ์นะครับผมนะเดี๋ยวค้ำไม้ให้นะแต่หลอดใหม่แข็งเด็กเลยลูกค้านะครับผม หลอดนี้มีช้ำน้ำไปนิดนึงนะครับผมนะครับ นะกระถางนี้นะครับ160 บาทนะครับกระถางละ160 บาทแพ็คคู่เนาะครับผม ต่อมาครับผมไม้ที่แบบผมตั้งใจจะจดชื่อเขานะครับผมนะครับ นะเดี๋ยวแบ่งหน่อให้เนาะลูกค้านะครับ แบ่งหน่อให้นะครับผมเพราะว่าไม้ เป็นไม้ใบหอกเราอะแล้ว มันน่าเก็บนะครับผมนะฮะและจำนวน ผมแบ่งให้พี่มิตรไปแค่ เจ้าเดียวนะครับผม นะฮะพี่มิตรก็อยู่ลำลูกกาเรานะครับผมนะฮะ สวนใหญ่ครับผมนะฮะเนี่ยครับผมนะฮะก็คือ หัวใหญ่ต้นนี้นะครับผมใครจะอุ้มไปก็ ทักมาบอกนะครับผมนะฮะ ผมก็ไม่มีปัญญาแล้วนะครับที่จะจดชื่อเขา นะครับ อันนี้เป็นหน่อเขาก็ เป็นปีแล้วล่ะนะครับผมแล้วมาปะทะหนาวเนี่ยหน่อทั้งนั้นนะครับผมดูนะ เป็นหน่อทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็มีหัวนะครับผม นะฮะ คือถ้าเขาด่างแล้วก็มีเสน่ห์มากเลยครับเราจะตั้งชื่อก็คือ อะไรอ่ะ เขาตระกูล ปักษานะครับผมนะฮะ ปักษาวานอนเทพนะครับผมนะฮะปักษาวานอนเทพ คงไม่มีวาสนาแล้วครับปักษาวานอนเทพนะครับผมปักษาวานอนนะครับ เนาะ ครับผมเพราะว่า ตระกูลหูนะครับผมนะครับ ผมแบ่ง2กระถางแล้วกันนะครับผมนะฮะ2กระถางเธอด่างดีนะครับผมก็เลยแบ่งให้นะครับผมนะครับแบ่ง150 บาทนะครับผมนะครับคือเขาหัวใหญ่แล้วนะครับผมถึง เขาจะเตี้ยกว่าแม่นะฮะ ก็แบ่งให้กระถางละ150 บาทนะครับปักษาวานอนนะครับผมนะครับปักษาวานอนเทพนะครับผมเทพไม่เทพดูเอานะครับว่าด่างอย่างนี้นะครับผมนะครับไม้แบบนี้หายากนะครับผมนะครับ ก็แบ่งให้กระถางละ150 บาทงานหัวนะครับผมนะครับต่อมาก็ไอตัวนี้ตัวใบหอกนะลูกค้าใบหอกนี่คือ อย่างวะ ขุนรัตนาวุฒินะครับผมขุนรัตนาวุฒินะครับ ผมขออยู่ที่130 บาทนะครับผมขุนรัตนาวุฒิใบหอกนะครับผม แล้ว <coughs> ไม้ใบกลม ครับ แบ่งอยู่50 บาทนะครับผม หูตัวนี้ดูดิ ตัวนี้มีเหลืองปนด้วยนะครับผม50 บาทนะครับ เป็นหนอ แหมไปซะแล้วนะครับ สีต้นนี้นะฮะ ไม้ใบกลมนะครับผมไม้ใบกลมนะครับ เป็นกลมลูกตาลนะลูกค้านะครับผมนะฮะ ด่างนะลูกค้า นะครับเป็นหน่อนะครับผม ด่างนะครับไม่ใช่ไม่ด่างนะครับผมเป็นลูกตาลนะครับผมนะครับ <coughs> กระถางละ90 บาทนะครับผม กระถางละ90 บาทนะใบกลมลูกตาลนะครับผมนะครับใบกลมด่างลูกตาลนะครับผมนะครับ ดูนะฮะ กระถางละ90 บาทนะครับผม นี่ ต้นหนึ่งนะครับผมนะฮะนี่เป็นหน่อนะครับผมนะครับนะฮะ ไม้เมล็ดไม้เมล็ดลูกค้าไม้เมล็ด ใครจะเอาไป นะฮะ คือ สวยมากนะครับผมนะครับ ผมขายได้เท่านี้แหละนะครับเอาไป180 บาทเท่ากันฮะชาวบ้านเขาขายกันหลายร้อยอยู่ฮะ กวนอิมสิครับนะครับกวนอิมสิครับนะครับแบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับกวนอิมนะครับหัวเบลเลอร์เลยนะครับกวนอิมสิครับนะฮะ โอ้ วันพฤหัสนะครับผม วันพฤหัส180 บาทอันนี้งานหัวลูกค้าวันพฤหัสนะครับวันพฤหัส180 บาทนะครับ กระถาง6เนาะ ครับ ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดใบหอก ครับกระถางนี้แบ่ง50 บาทนะครับผม50 บาทนะครับ50 บาทนะครับผม <coughs> เทลาปตีนะครับผมเทลาปตีแผง ลูกค้าครับเทลาปตีแผงนะครับโคตรสวยเลยนะครับผมนะครับฮกหลงขาวสู้ไม่ได้นะลูกค้านะครับผมการมีเสน่ห์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมมีฮกหลงขาวเทลาปตีก็สู้ไม่ได้ครับผมไม่มีฮกหลงขาว เทลาปตีแผงนะครับผมนะครับให้70 บาทนะครับผมต้นใหญ่ต้นโตนะครับผมมี2ต้นนะลูกค้าเทลาปตีนะครับผมนะครับ ให้กระถางละ70 บาทนะครับผมนะครับพูดถึงเทลาปตีแผงจะหายากนะลูกค้านะครับผม ครับวันนี้ ขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับนะฮะขอให้ แผ่นดินไหวไม่ต้องมีอีกนะครับผมนะครับ เมื่อวาน ก็มีบ้างนะครับที่สวนนะฮะ ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อค้า สวนเล็กๆด้วยนะครับผมนะครับครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ